เดี๋ยวให้ลูกเปิดเปิด
มีช่องไหนคะมีช่องไหน อ๋อ นี่มาจากไหนคะ
มาจากใต้ก็
มาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดตรังค่ะ
จังหวัดตรังโอ้ไปหลายรอบแล้วค่ะจังหวัดตรังขับรถไปถึงอยู่ค่ะ ไปสิบสองวัน <laughs> เออสนุกสนานมากค่ะน้องค่ะ นี่ ขอบคุณนะคะคุณชัยวัฒน์ไลฟ์สดเป็นระยะใช่คอนเสิร์ตลูกสาวไลฟ์สดนะ เขาไม่อนุญาตให้ไลฟ์นะคะ จะเป็นวงสาวน้อยไลฟ์นะคะครูลีไลฟ์ได้แค่ตอนน้อง check sound กับ แมวล่าเนาะ นอกนั้นไลฟ์ไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษหลายๆด้วยค่ะเด้อเป็นลูกน้องเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ให้ เฮ็ดไป
เอา
จะแสนนะ ผู้ติดตาม เป็นตาม
นี่สุก
ที่
อันนี้มันสุกนะ
อ่านี่
อืม
ก็สุกทั้งวันทั้งคืน
ซื้อยังอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
อะไรล่ะไอ้นั่นน่ะ เป็นว่าผู้ใดล่ะไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นไอ้นี่
ไอ้นั่นไอ้นี่ไม่รู้จักไอ้นั่นไอ้นี่เนาะโอ้ย
เอาเนี่ยถ่าย ถ่ายอย่าง ถ่ายกับลูก
จะรูปยิ้มหน่อยด้วย
เอาลูกยิ้มอีกแล้วเหรอ
เออเอาฟ้องใคร
ไม่รบกวนนะ
เอาป้าไปไหนอ่ะ ป้าจะบีบครับ นี่เดี๋ยวคนหุ่นดีๆว่าตั้งแต่มาตาม นี่เวทีชวนเสร็จแล้วค่ะ อีกนิดเดียว
พ่อกัน
ชมน้องไปด้วย
เดียวไปวิจะตอบของผู้สาวเนี่ยไหนช่วงนี้ สาวมาเนี่ยเอา เอานั่งก็บอกโอ้ยตาย
อ้าว บ่าวใต้มายังไงเนี่ย นั่งเจ้าคออยู่นั่น
อีกน้องห้องเบอร์ยี่สิบเจ็ดได้เบอร์แรงยี่สิบเจ็ด แรงเบอร์แรงเบอร์แรง
เลขอะไรครับเลขยี่สิบเจ็ด
เบอร์ห้ององค์หญิงเมื่อคืนนี้
เออ ยี่สิบ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับพี่น้อง ดูดีๆอาจมีรางวัล
ดูดีๆมีรางวัลคุณยาย
แล้วก็ฟัง
นี่ไงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาที่หลังมายาย มาชมใช่ไหมคะ ไม่แคบไม่แคบหรอกถ้าคนจูนี่สักสองพันก็หมดห่วงแล้ว นี่ค่ะบรรยากาศ เออมื้อนี้พ่อเอกไปใส่คือบ่เห็น
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ฮะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วคลิปหนึ่งอะไปเอาหลอดมือละคลิปเขาก็ได้แล้วสองแสน ฮะไอ้ปอง มือละคลิปก็ได้แล้วสองแสนคนเบิ่ง อืมพวกเฮาน่ะยี่สิบคนเบิ่ง
ไป อันนี้บ่ได้
พวกเราไม่ได้
ช่องแดงบ่ได้อะค่ะ
ฮะ
ช่องแดงบ่บ่แลน
ช่องแดงไม่วิ่งแต่เพจวิ่งใช่ไหม เฮ้ยนาง เดี๋ยวให้แม่ถามแม่ปอง ขอโทษช่องแดงไม่วิ่งเพจวิ่งใช่ไหม ช่องแดงไม่วิ่งเพจวิ่งให้ได้ตังค์แล้วกันพอได้ซื้อ
จ่อยลงจ่อยลง
อืม ของฝากบ่อึด
ทางข้างหน้า ไฟก็ ไฟเรียบร้อยแล้วยัง ต้องค้านหนาเลยค่ะพี่น้อง ตกใจ
มีตกตกกระจายคือกันขอโทษ หูข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันหุบได้ปานนี้
ค้านทางหน้า ลูกเขาได้
ฮะ ยู่เขาได้แม่นบ่
รูแล้วดึงขึ้น
บัดนี้ยายมันเฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงบ่ได้เดี๋ยวบอกแหน่มันเป็นหยังบุบัดนี้
อันไหนอ่ะ
เนี่ย
หมุนนะนี่เนี่ย
บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้แล้วกันเดี๋ยว
หมุนตัวนี้ให้ตัวนี้ลง
งง บ่แม่นหมายถึงว่าเฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงได้แต่ว่าอันเคยหมุน ของมัน
งัดขึ้นไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะจะไอ้นั่นนะ
มันแน่นไปวะเนี่ยหมุนแน่นไป
เอาวงแว่น
เนี่ย
อ่า
เนี่ยหมุนข้างๆแน่นไปเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมุนหมุนให้ได้รอบทิศนะ
ก็เนี่ยหมุนยังไงหมุนก็ได้เนี่ย
อ๋อ โอเคขอบคุณมาก
มันไขแน่นไปหรือเปล่า
บ่เออคงจะใช่อะเนาะ นี่ก็ไก่ตู้ได้อะไรวันนี้ได้เสื้อสีเออสีม่วง พอหักมายามใดก็เอาเสื้อทุกครั้ง
เจอกันอีกแล้ว
บ่ซั่นบ่ได้เมื่อ
มามาบ่
ฮะมาได้เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยังไฟประดับแล้วไฟเราก็คันอ่ะ เวทีอะค่ะ
ก็เด็กหน่อยไปไง อ่ะสวัสดีครับ
แล้วเดียว แล้วเดียว
พระรามเก้าแค่นี้เองเลิกงานแล้วบ่
แม่นเมื่อคืนผมนั่งแท็กซี่มาโอ้เบิด
เลิกงานแล้วบ่ เมื่อคืนกลับตอนใด
ผมกลับก่อนเมื่อคืนเนี่ยผมบ่ไหวผมผมปวดหลัง
บ่เอาหลังมานำ
ผมแบก ผมแบกอันนี้
คือกันนี่นี่เด้จับบางที่ล่ะหักบ่เพราะว่าเรามีไอ้เครื่องหม้อแปลงไง
เออ ครับ
ใช่ไหม
ผมว่านั่งแท็กซี่มาผมกลับก่อนประมาณน่ะตีหนึ่งผมกลับเมื่อคืนนี่
ไม่ห้าทุ่มก็กลับแล้วเมื่อคืน
เอ้า
ก็อุ้งอิงออกก็กลับแล้ว
อุ้งอิงกลับก็
ไม่อยู่นาน
ผมผมผมรู้ว่าผมกลับผมผมรู้ว่าผมกลับก่อนแล้ว
ห้าทุ่มก็กลับแล้วเนี่ย
ไม่ พวกเรากลับก่อน
พอ
บ่
จ้ะ
น้องอุ้งอิงออกก็กลับ
อุ้งอิงออกก็กลับเลย
เพราะมันไม่ไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้นไง คนจะดูก็เพราะ
แม่นครับ พอน้องเขาขึ้น
แถวแถวนู้นเหมือนกันอีสานเหมือนกันก็มี
มือทักได้หนาดำ
ดูน้องอุ๋งอิ๋งเยอะเขาบ่ได้ดูคนอื่น
แม่นอยู่บ่
แต่ว่าที่เฮา
คือของ คือของ
ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
โอเค
วันนี้ก็มาส่งกำลังใจให้อีกคือเก่า คนคือเก่าก็มาคือเก่า
เอลุงถึงไปไทย
แม่น
กันแล้ว
มา พู้น เอฟซี
เอาแม่เสื้อเสื้อได้บ่เสื้อ
มาถ่า
เรื่องนั่นสี่ร้อย
สี่ร้อยเหมือนกัน
แม่ซื้อแล้วบ่
สีชมพูฮะ
เพราะว่าเจ้าสีชมพูพี่บ่
นั่นเด้ไปซื้อที่ล่ะ
นั่นเนี่ยมาแล้วนั่น
นั่นบ่บ่ฮู้เด้เพิ่นคือ
มีเอ็กซ์ แอล มั้ยมีแต่ เอ็กซ์ แอล
มีแต่เบอร์ใหญ่เออ พี่ปองพี่ปองคนโก
เออแม่ครับถือจะเห็นกันอยู่
พี่ปองเราเราเพจของเราไปไกล
คนเป็นคนดังโซเชียลได้เนี่ย
อยู่นั่น
คนเป็นช่องใหญ่นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมช่องเล็ก
ไอ้ริว โอ้จ้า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 
ช่องเล็กฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เอาเอาดิเนาะ
ให้เอื้อยตกใจล่ะ
มีมีแต่ เอ็กซ์แอล มีแต่ เอ็กซ์ แอล เอาไหมล่ะ
ผมผมซื้อแล้วเมื่อวานนี้
อ๋อ
ผมซื้ออยู่ไอ้บางพีวานนี้ เอาตัวสีนี่แหละ สีเหลืองสีน้ำตาล
กำลังว่างๆมันเป็นยังเดี๋ยว
สี่ร้อยบาท
มันสิบ่มีโอกาส ในแห้งช่วงเริ่มนะเห็นบ่ นี่หลายคน ตีท้ายแล้ว
พูด เอฟ ซี
ใช่อะพี่หมอน ใช่ก็ได้
พี่มอนก็อยู่หั่น เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณสำหรับการ กดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคุรีด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ